สวัสดีครับมาแล้วครับช่วงสายๆนะครับ เจอกับผมนะครับ บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับพบกับผมจิรายุนะครับ หรือคุณเบียร์นะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านชุดระเบียงนะครับ ชุดระเบียง texture โค้งนะครับ ชุดระเบียง texture โค้งนะครับ ตัวนี้นะครับ สีส้มตัดฟ้านะครับ สีนี้เพิ่งเคยทำนะครับ สีนี้เพิ่งเคยทำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตัวบ้านยาว3คูณ6เมตร ระเบียง3คูณ2เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 250,000นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบชุดระเบียงให้มันมี texture ที่มันโค้งดูสอดคล้องกันนะครับ ลูกเล่นที่ทำให้บ้านโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็ถูกออกแบบให้มี texture ยื่นออกมา มีตู้เสื้อผ้าฝังเข้าอยู่ข้างในแล้วก็ยื่นออกมานะครับ บ้านตัวนี้นะครับ ราคา 250,000นะครับ รับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะครับ บ้านหลังนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับไปทำเป็นบ้านเช่ารีสอร์ทหรือว่าบ้านพักอาศัยหลังที่ 2 อยู่สวนอยู่ไร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมออกแบบ texture ให้มันแบบสอดคล้องดูมีมิติตรงชานระเบียงนะครับ ดูให้มันดูอลังการใหญ่หนา อึดทน ครับประมาณนี้ตัวนี้นะครับ เป็นบ้านที่น่าจะเป็นตัวนี้ตัวใหม่ที่แตกยอดออกแบบมาใหม่นะครับเป็นรูปแบบใหม่อีกนิดนึงครับ ตอบโจทย์ให้ผู้อยู่อาศัยให้ได้ บ้านที่สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนึงนะครับ โคมไฟหน้าบ้าน 3 ดวงด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟหลุมอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดินพาเดินดูรอบบ้านเนาะครับ บ้านน้อยหลังนี้สีสวยถูกใจ สีสวยมากเลยครับ มันเป็นสีตัดที่แบบผมลองคิดค้นขึ้นดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าสีมันจะไปได้ไหม เพราะว่าลูกค้าให้ช้อยมาว่าสีส้มกับสีฟ้านะครับ ฝาก็เป็นฟ้า อ่อนๆนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ระบบไฟฟ้าครบเซตครับ ระบบห้องน้ำก็ครบเซตครับ มีอุปกรณ์พร้อมเซตหมดเลยครับ สามารถยกไปตั้งแล้วก็ อยู่ขึ้นอยู่อาศัยได้ทันทีนะครับ ระบบก็มีข้างด้านหลังก็ มีพัดลมดูดอากาศของห้องน้ำแล้วก็สายดินนะครับ แล้วก็มี ท่อน้ำไว้รอใต้บ้านเรียบร้อยหมดเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าตัวนี้เน้นระเบียง2 คูณ 3 เมตรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่ก่อนมัน1.50 เมตรนะครับเดี๋ยวนี้ผมเพิ่มเป็น2 เมตรนะครับในราคา 250,000 นะครับ เป็นระเบียงใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆนั่งเล่น ชิลๆกินเนื้อย่างสังสรรค์กันด้านนอกได้สบายนั่งได้ เป็น10 คนนะครับตัวนี้ เหมาะมากครับเหมาะมากราคาไม่แพงนะครับ 250,000 นะครับนี่เห็นไหมครับ texture ไอ้โค้งๆขึ้นมาผมดีไซน์ให้มันแบบ โค้งๆรับกับตัวบ้านหน่อยให้มี texture ครับให้มี texture ที่มันเป็นแบบ ดูแล้วสวยตัวชุดระเบียงเนี่ยผมทำให้มันหนาปึ๊กๆขึ้นมาอีกครับดูสิครับฝ้าเพดานก็มีไฟหลุม มีสวิตช์ปลั๊กไว้รอแล้วครับตัวนี้ครับ บ้านหลังนี้ใช้รถขน2เที่ยวนะครับ2คันนะครับไป2คันนะครับ ก็คูณเป็นระยะทางก็คูณ2เข้าไปนะครับตัวนี้ครับก็เหมือนที่เคยพูดกันไว้นะครับ เป็นห้องเดียวนะครับข้างในเป็นห้องเดียวมีห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูอีกทีหนึ่งไป เข้าไปดูบนบ้านกันลูกค้าขอกระเบื้องเป็นลายแบบเน้นไม้หน่อยไม้ อารมณ์แบบไม้ครับเห็นไหมแบบพื้นขึ้นมาบันได3ขั้นก็เป็นลายไม้กระเบื้องนะครับกระเบื้องของเราใช้กระเบื้องอย่างเดียวครับเน้นความแข็งแรงนะครับไม่งั้นปูกระเบื้องไม่ได้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นชานระเบียงนั่งกว้างๆนะครับ นั่งกว้างๆเลยครับ นั่งเล่นข้างนอกระเบียงเน้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับให้มันแบบหรูอลังการหน่อยนึง เสาก็เราจะทำกล่องเสาที่มันหนาๆใหญ่ๆขึ้นมาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในบ้านนะครับอ๋อตรงนี้จะเป็นสวิตช์ เปิดไฟหน้าบ้านนะครับคุมไฟหน้าบ้านแล้วก็ข้างในเดี๋ยวผมลอง ครับตัวนี้ เปิดบานเลื่อน ตอนนี้เราทำ ตัวจับเป็นสแตนเลสให้นะครับไม่ต้องไปเกี่ยวกับไอ้กล่องตัวนี้ครับเปิดง่ายๆเลยครับตัวนี้เดินเข้ามาก็ ห้องก็จะประมาณนี้เจอเซตเคาน์เตอร์มีซิงค์ล้างจานนะครับปูกระเบื้องตรงผนังเรียบร้อยครับ ก็มี บานเก็บของข้างในก็ปูกระเบื้องเหมือนข้างนอกเลยครับเห็นไหมครับเราไม่ทิ้งรายละเอียดเลยนะครับ ก็คือ ผีซ่อนตู้ได้เลยนะครับเนี่ยครับคนซ่อนตู้ก็ได้ครับ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับกว้างๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ6 เมตรนะครับคูณ3 เมตร ฝ้าก็เป็นฝ้า ไฟหลุม3มิติครับวันนี้ผมถ่ายทอดสดตอนกลาง ช่วงสายๆอย่างเงี้ย สักทีหนึ่งครับส่วนมากก็โพเพโพเพนู่นแหละครับ ผมจะถ่ายทอดช่วงนั้นเพราะว่าวันนี้พอดีอยู่หน้างานเป็นวันหยุดด้วยครับ ผมเลยมีโอกาสที่จะมาถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ห้องก็ลูกค้าเน้นลายไม้ครับเน้นลายไม้อย่างเดียวเลยครับกระเบื้องครับ ห้องก็จะออก โทนสีชมพูครับลูกค้าเน้นเลยอยากได้สีชมพูแต่สีชมพูแบบไม่หวานมากนักครับ เป็นออกชมพูออกแนวไอ้วินเทจหน่อยนึงครับประมาณนี้ย้อนยุคย้อนยุคครับย้อนยุค ครับห้องก็จะประมาณนี้ครับมีห้องน้ำในตัวครับเดี๋ยวพาเดินห้องน้ำครับ แทนโอ้โหบ้านหลังนี้เย็นมากเลยนะครับขึ้นมาบนบ้านนี้เย็นมากเลย นี่ครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับก็ลูกค้าเน้นลายกระเบื้องเป็นลายปลานะครับลูกค้ากำหนดเองนะครับ ฝ้าเพดานมีไฟหลุมมีห้องน้ำมีอะไรบ้างห้องน้ำก็ครบเซตเหมือนเดิมครับ เครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูดอากาศ ชักโครกอ่างล้างหน้าที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับระบบน้ำก็ครบเซตหมดครับฝักบัวก็มีอยู่ในตัวแล้วครับห้องน้ำขนาดเมตรแปดตัวนี้เมตร50คูณเมตร50นะครับก็ยังกว้างอยู่ดีครับ อาบน้ำมีความสุขในห้องน้ำถ้าห้องน้ำสวยๆนะครับก็ประมาณนี้ครับเน้นปูกระเบื้องสุดฝ้าเพดานเลยนะครับตัวนี้ครับ โอ้โหเข้ามาในห้องน้ำเย็นเลยครับเย็นมากๆเลยครับเพราะว่าบ้านเราผลิตมาเพื่อให้มันเย็นครับไม่ร้อน ผลิตมาเพื่อให้คนไทยอยู่หน้าร้อนโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็มองออกจากห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเห็นตู้เสื้อผ้านู่นตัวนู่นแล้วครับ จะออกแนววินเทจหน่อยนึงก็คือร่วมสมัยก็คือยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับคำว่าวินเทจนี่ครับ ครับประมาณนี้ครับห้องก็กว้างๆวางเตียง5ฟุต6ฟุตได้สบายเลยครับปลั๊กไฟไม่ต้องห่วงครับรอบบ้านเลยครับ หลายจุดครับปลั๊กไฟ ครับ ห้องก็อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็มองไปตรง ประตูบานเลื่อนนะครับชุดระเบียงก็ น่าอยู่ครับน่าอยู่ผมว่าถ้าเราเอาไปตั้งไว้แถวสวนเราหรือว่าที่เราจะพักผ่อนทำเป็นบ้านตากอากาศก็ได้นะครับ มันก็จะตอบโจทย์เรา ประโยชน์การใช้สอยในพื้นที่เนี่ยก็ครบครันครับระเบียงหน้าบ้านก็กว้างๆเลยครับราคาก็แบบจิ๊บมากเลยครับ 250,000 นะครับจิ๊บมากเลยนะครับเคาน์เตอร์ก็เป็นปูกระเบื้องอย่างดีครับ แข็งแรงครับไม่ต้องห่วงครับ บ้านถ้าไม่แข็งแรงปูกระเบื้องไม่ได้ครับห้องก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ออกมาข้างนอกก็จะเป็นชานระเบียงกว้างๆเลยครับนั่งกินเนื้อย่างวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ที่ อำเภอสมเด็จอากาศดีมากเลยครับ ช่วงนี้ครับวันนี้เป็นวันหยุดของเรานะครับวันหยุดหน้างานก็หยุดให้ลูกน้องได้พักผ่อนกันนะครับประมาณนี้ บ้านหลังนี้ตัวข้างในก็6 คูณ 3 เมตรมีห้องน้ำในตัว ชุดระเบียงข้างนอกอยู่ที่3 เมตรคูณ 2 เมตรใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโอ้โหโอโถงเลยนะครับตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยครับก็ texture ด้านผนังของเราถึงมันจะเป็น wall แต่ตรงนี้ผมทำเป็นกระเบื้องนะครับเป็นกรอบกระเบื้องขาวๆนี่คือกระเบื้องนะครับผมทำให้มันเสริมลวดลายให้มันหรูขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็เซตซิงค์ล้างจานก็จะเป็นกระเบื้องเวลาล้างนู่นล้างนี่กระน้ำกระดงกระเด็นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับมันเป็นกระเบื้องแล้วครับประมาณนี้ครับก็ texture ก็ด้านข้างเห็นไหมครับก็จะเป็นกระเบื้องรูปลั๊กไฟเยอะแยะเลยครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีที่ตัดน้ำอุ่นนะครับประมาณนี้ ระบบไฟครบเซตครับระบบน้ำก็ครบเซตครับ ประมาณนี้ครับ บ้านก็ฟ้าหลุมผมว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยก็สวยเหมือนไม่แพ้กลางวันนะครับกลางคืนสีมันจะออกนวลๆหน่อย เวลาเราใช้งานแล้วก็มันน่านอนน่าอยู่นะครับนอนไปเลยครับอยู่ไปเลยครับตัวนี้ลูกค้า บอกตรงๆของคุณพราวิทย์นะครับของคุณพราวิทย์คุณพราวิทย์สั่งบ้านผมไป3หลังนะครับหลังนี้คุณพราวิทย์เอาไปขายนะครับคือแกมีพื้นที่แกก็จะเอาบ้านไปตั้งแล้วก็ขายพร้อมที่นะครับเป็นธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับได้กำไรเยอะเลยนะครับ ถ้าขายที่เปล่าๆไม่มีใครสนใจหรอกครับถ้าเอาบ้านของเราไปตั้งแล้วพร้อมขายเนี่ยโอ้โหผมว่ามันตอบโจทย์เลยครับคนก็จะซื้อทันทีเลยเพราะว่าบวกกับค่าที่แล้วยังไม่ถึง ไม่กี่แสนเองนะครับ ตัวนี้ ถ้าบวกเอาไปตั้งในพื้นที่ก็ขายไม่กี่แสนเองนะครับ ยังถูกกว่าซื้อรถยนต์มือสองอีกด้วยซ้ำไปนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับตอบโจทย์ในอนาคตนะครับต่อไปนี้ครับเป็นไงครับสวยไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยครับ นี่ครับ ไปเอาเงินอยู่พุ่น ไปเอาเงิน แม่เงิน ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 250,000ครับ 250,000ดีอย่างนี้รับประกัน20 ปีอย่างนี้ จัดเลยครับ 250,000ครับบ้านทุกหลังที่อยู่นี้ต้องสั่งนะครับต้องสั่งนะครับผมไม่ได้ทำขายนะครับก็จะมีออเดอร์แล้วมีระยะเวลาครับ ก็อยากได้ผลงานดีๆหน่อยก็ ใจเย็นๆนะครับมาสั่งเราครับแล้วก็เราจะได้เลือกลูกค้าก็จะได้เลือก หนึ่งสีบ้านแบบบ้านลายกระเบื้องการ built-in ด้านในอยากได้แบบไหน สั่งได้หมดครับ เราอยากได้แบบไหนสั่งได้หมดมีอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยขนมาครับผมติดตั้งให้ฟรี สะดวกสบายครับตัวนี้ครับ เป็นไงครับหลังเบอร์เลอร์เลย เลอเบอร์เลอร์เลยครับ 250,000ครับ 250,000ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ลูกนกอย่างผมด้วยนะครับอยากให้คน ที่อยากได้บ้านราคาไม่แพงนะครับตอบโจทย์ในการอยู่อาศัยแล้วก็ อยู่ได้ยาวๆนานๆอายุการใช้งานก็ต้องมี40 ปีขึ้นนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ต้องพูดถึงเราเก็บมิดครับ เก็บมิดเดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านอีกทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook นะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์นะครับ เรามีบ้านอีกเยอะแยะครับที่จะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับตอนนี้ยอดสั่งบ้านของเราน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะว่าลูกค้ามั่นใจในคุณภาพนะครับแล้วก็โครงสร้างและเหล็กที่เยอะแยะเนี่ยประมาณนี้ครับ บ้านหุ่นยนต์ครับเหล็กมันเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ นู่นครับดู เหล็กเราก็ใช้เหล็กการ์บอนไนท์นะครับเหล็กการ์บอนไนท์เหล็กไม่ขึ้นสนิมนะครับอายุการใช้งานของเหล็กพวกนี้เขาการันตีไว้ที่50 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ มากลับมาที่เดิมครับนี่ครับบ้านชุดระเบียงบ้านชุดระเบียงราคา 250,000 250,000จัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ ตัวนี้ ถ้าลูกค้า ตอนนี้เราขึ้นเฟส2แล้วก็เราจะ ตั้งมือรับกับยอดจองบ้านนะครับยอดจองบ้านที่เยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราถูกจัดอันดับเป็น ผู้ผลิตที่มีบ้านออกเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็บ้านชุดอย่างนี้ก็คือเราทำที่นี่เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกครับตัวใหญ่ๆอันนู้นก็ดาดฟ้านะครับบ้านดาดฟ้าพวกนี้ก็บ้านแฝดนะครับพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยครับถ้าเข้ามาในหน้างานก็จะได้เห็น บ้านตัวอย่างและบ้านลูกค้าที่พร้อมส่งนะครับ เมื่อคืนก็มีบ้านหลังหนึ่งบ้านชุดระเบียงรอบผมไปส่งที่สระบุรีก็ไม่มีเวลาไลฟ์สดครับ น่าจะได้ดูภาพนิ่งเพราะว่าสั่งลูกน้องให้ถ่ายรูปมา ระเบียงกว้างๆครับ3เมตรคูณ2เมตรนะครับ3เมตรคูณ2เมตรนั่งกินเนื้อย่างนั่งชิลๆเพื่อนๆฝูงมาก็โอเคโอ้สะดวกสบายเลยครับสำหรับบ้านตัวนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ พบกับผมจิรายุหรือคุณเบียร์นะครับ มาเอาไปเลยครับมาเอาไปเลยแบบใหม่ๆเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดบ้านแบบต่างๆแนวตามใจลูกค้าอยากได้แบบนู้นอยากได้เพิ่มเติมตรงนี้มาเลยครับจัดให้ได้หมดนะครับ ครับ 250,000ครับบ้านชุดระเบียงตัวนี้ 250,000ครับ 250,000นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ใครที่เข้ามาดูแล้วมากดขอเป็นเพื่อนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับกดติดตามก็ได้เพราะว่าเพื่อนมันเต็มแล้วครับ 5,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ถ้าใครไม่ได้ดูเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยยอด YouTube ของเราที่คนเข้ามาดูประมาณเกือบ4ล้านแล้วครับ3ล้านกว่านะครับ3ล้านกว่านะครับ ยอดวิวของเราครับที่คนเข้ามากดไลค์ให้ก็คือประมาณ3ล้านกว่าแล้วครับ ตอบโจทย์ด้วยนะครับ มาครับใครอยากมีบ้านหลังที่2หลังแรกแล้วก็เอาไปต่อยอดธุรกิจมาหาผมเลยครับจัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลยครับ สั่งหลายหลังก็มี ลดนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากจะมีของแถมเยอะกว่าลดครับประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้สีส้มตัดฟ้าครับสีแบบนี้คงไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมครับ สีส้ม ตัดฟ้านี่ครับประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เพื่อนใน Facebook ที่เข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ทางเราหน่อยนะครับเราเดี๋ยว เราจะถ่าย ทอดสดบ้านอีกหลายๆหลังเยอะแยะมากมายเลยครับตัวนี้อยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหโครงการใหญ่เลยนะครับตัวนี้ถ้าเข้ามาหน้างานที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จ ที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับผม เป็นไงครับสวยไหมครับ สวยไหมครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 250,000 จัดไปเลยครับ 250,000 จัดไปราคาไม่มียังไม่มีขึ้นราคานะครับจนกว่าจะปลายปีนะครับจนกว่าจะปลายปีนี้ครับตาขึ้นตามราคาวัสดุนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นถ้ามีเวลาเหลือนะครับผมก็จะไลฟ์สดบ้านอีกหลังหนึ่งให้ดูนะครับของคุณภาวิทย์เหมือนกันครับคุณภาวิทย์สั่งบ้านไปเพื่อจะไปตั้งบนที่ดินแล้วก็ทำเป็นบ้านจัดสรรแล้วก็ขายพร้อมที่ดินนะครับตัวนี้เป็นธุรกิจใหม่เกิดขึ้นนะครับตัวนี้ครับ บ้านหลังเล็กๆขายไม่แพงครับพร้อมที่ดินนะครับถ้าใครมีไอเดียมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานเราก็ซอยเป็นล็อกเป็นล็อกครับแล้วก็สั่งบ้านไปตั้งพร้อมขาย กำไรดีกว่าเอาบ้านไปขายครับตัวนี้ที่เราก็ได้ขายพร้อมบ้านทำให้ลูกค้าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เรา จะดูแล เกี่ยวกับ หลังการขายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ รับประกันโครงสร้าง 20 ปี อยู่ไปนานๆเลยครับ ทนกว่าบ้านไม้นะครับปลวกก็ไม่กินนะครับ ถ้ามันกินเหล็กได้จบเฮเลยครับ ประเทศไทย ถ้าปลวกกินเหล็กได้รถยนต์เราคงเหลือครึ่งคันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ราคาถูกกว่าซื้อรถยนต์มือสองอีกด้วยซ้ำไปนะครับ 250,000ครับ 250,000ซื้อรถมือสองยังเอามาซ่อมครับ ซื้อบ้านตัวนี้อยู่ยาวๆไปเลยนะครับ ซื้อให้คุณพ่อซื้อให้คุณแม่ซื้อไปไว้สวนนะครับ ไม่จุกจิกครับ บ้านหลังนี้ถ้าลูกค้าไปสร้างเอาเองจาก 250,000จะกลายเป็น 500,000 บาททันทีเลยครับ นั่นคืองานรับเหมานะครับ จะแตกต่างแต่การรับเหมาการอยู่สร้างอยู่หน้างานจะไม่ได้โครงสร้างมหัศจรรย์แบบนี้นะครับจะเหล็กไม่เยอะเราก็คงเคยเห็นโครงสร้างสร้างบ้านก็ไม่ได้เยอะเท่าของผมอย่างของผมเนี่ยโอ้โหดูดิ เหล็กทั้งนั้นเหล็กทั้งดุนบ้านหลังนึงยิ่งกว่าหุ่นยนต์อีกด้วยไปซ้ำไปนะครับ ตัวนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน หลังต่อไปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณเพื่อนๆใน Facebook ที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับร่ำร่ำรวยรวยครับร่ำร่ำรวยรวยนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย